I T Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการในช่วง ไอ ที Tip จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายด้าน ไอ ที วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ไปติดตามรับชมกันต่อเลยครับ
ไอ ที Tip ในสัปดาห์นี้เรามาเปลี่ยนรูปถ่ายธรรมดาให้เป็นรูปในสไตล์เก่าโดยโปรแกรม Photoshop กันค่ะ ไฟล์ Open เปิดรูปขึ้นมา ดูที่ Layer Palette กดปุ่มที่ทำไฮไลท์ไว้ให้เลยค่ะ เลือก Photo Filter เลือกตรงฟิลเตอร์ให้เป็น Warming Filter ปรับ Density เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อจบขั้นตอนเมื่อสักครู่ เราก็จะได้ฟิลเตอร์เพิ่มขึ้นมาหนึ่งฟิลเตอร์ ให้คลิกเลือกฟิลเตอร์นั้นแล้วไปที่ Image Apply Image กดโอเค สังเกตได้ว่าหลังจากการ Apply Image แล้ว ในบริเวณที่เราได้ทำไฮไลท์สีฟ้าไว้ให้ก่อนหน้านี้จะว่างเปล่า แต่ตอนนี้มีลักษณะเห็นเป็นภาพค่ะ กด Control J จะได้ฟิลเตอร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งฟิลเตอร์ กดเลือกที่ฟิลเตอร์อันบนสุดแล้วไปที่ Image Adjustment Invert หรือกด Control I ดับเบิลคลิกในบริเวณที่ทำไฮไลท์สีฟ้าไว้ให้ เปลี่ยนตรงฟิลเตอร์ให้เป็น Culling Filter Density หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำการเปลี่ยน Blending Mode โดยฟิลเตอร์อันบน เลือกเป็น Screen Mode อันล่างเลือกเป็น Multiply Mode ได้ผลสำเร็จออกมาแล้วค่ะ ถ้าอยากให้รูปดูละมุนกว่านี้ ขั้นตอนต่อไปมีคำแนะนำมาให้ค่ะ คำแนะนำ ถ้าอยากให้รูปดูละมุนกว่านี้หน่อย ให้ลดค่า opacity ลงค่ะ ลดของทั้งสองฟิลเตอร์เลย ซึ่งทั้งสองฟิลเตอร์ไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้นะคะ นี่คือรูปหลังจากปรับค่า opacity ของทั้งสองฟิลเตอร์ลงแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวิธีการเปลี่ยนรูปถ่ายธรรมดาให้เป็นรูปเก่า ซึ่งสามารถสร้างความแปลกใหม่ให้กับรูปถ่ายของคุณผู้ชมได้ และพบกับทิปดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ